ตะลุยกองถ่ายตะลุยกองถ่ายตุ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 ยตะลุยกองถ่ายคุณผู้ชมคะ
คิดนานไหม
แอะ
ในวันนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่อง Dare to Love ติดคอ อุ้ยตายแล้วเอ้ยคุณสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่กอง Dare to Love ค่ะให้รักพิพากษาดิฉันทนายทิชากรค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเนื่องจากกระแสของทนายทิชากับไอ้เต้าเด็กบ้าคิวกำลังมาแรงสุดๆวันนี้เจก็เลยจะขอพามาบุกกองถ่ายละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษา อ่ะเบลล่าค่ะนี่กำลังจะถ่ายฉากอะไรกันล่ะคะเนี่ย
เพิ่งชนะคดีมาค่ะเขาฉลองให้ดิฉันค่ะเป็นคนเก่งเป็นคนทันสมัยเป็นคน
ดูไม่ค่อยจะขี้โม้เท่าไหร่เลยนะคะคุณน้องคุณผู้ชมค่ะหลังจากเบลล่าโม้จนคอแห้งละก็เลยต้องจิบชาไข่มุกเพื่อเพิ่มความสดชื่นสักเล็กน้อย
พี่เบล อันนี้ดีกว่า
โอ้เยี่ยมยอด
มันจะได้กิน
จะดีเหรอ
เชื่อเหอะ มาบอสองหลอดเลย
บ้าบอที่สุด
อ่ะอันที่สามสามหลอดไป บุ้งบุ้งบุ้ง
อย่าเรียกว่าจิบเลยค่ะลักษณะเนี้ยเรียกว่ากินอย่างเอาเป็นเอาตายดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ติดคอ
โอ้ยตายตายใจเย็นนะคะเบลล่าไม่มีใครจะแย่งกินเลยค่ะคุณเนาะ เบลล่าคะว่าแต่ว่ากินขนาดเนี้ยมันอร่อยมากเลยใช่ไหมคะเนี่ย
เฉยๆ
จะกินหมดไหมครับ
กลัวเขาเสียน้ำใจ
เปลี่ยนแก้วใหม่
กินซะขนาดนี้ จะเชื่อค่ะว่าแค่เฉยๆ คงไม่อร่อยเท่าไหร่เลยนะคะเบลล่า คุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะในวันนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่อง Dare to Love <laughs> ได้ปะ
โอ้ยตายตาย เบลล่าคะ
ซึ่งในขณะนี้เจก็อยู่กับพระเอกของเราน้องเอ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 
ยัง ไม่หยุดเป็นเจ พี่ค่ะช่วยเจด้วยค่ะ
คุณผู้ชม
ถ้าคุณพระช่วยพี่ก็จะเป็นเจเหมือนกันละเนี่ยเบลล่าคะ พี่คะ รบกวนเหลือพื้นที่ให้เจได้ทำมาหากินบ้างเถอะค่ะคุณนะ คุณผู้ชมคะนอกจากเบลล่าจะแย่งอาชีพของเจละเบลล่านั้น ก็ยังขิงใส่เจด้วยการโชว์ความสามารถพิเศษในการแต่งเพลงอีกด้วย
อยู่ดีๆก็แต่งเพลงให้รายการตะลุยกองถ่ายได้
ว่า
แต่ทำให้ฉันตะลุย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 ตุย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 ตะลุยกองถ่ายตะลุยกองถ่ายตะลุยกองถ่ายตุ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 ย
ตะลุยกองถ่ายตะลุยกองถ่ายตุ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 ยตะลุยกองถ่าย
คิดนานไหม
เมื่อพีคกองทัพเห็นความสามารถของเบลล่าก็อดจะชื่นชมไม่ได้
ไม่รู้จักแต่พ่อพี่เคยฟังพ่อพี่เคยฟังพ่อพี่เคยฟัง
เปรียบเทียบฉันกับพ่อซะแล้วแย่แล้วชีวิตฉันโดนเด็กมันเล่นอีกแล้ว
เอ๊ะชื่นชมว่าร้องเพลงรุ่นพ่อเนี่ยนะ เป็นคำชมที่แรงมากจริงๆค่ะผีคุณผู้ชมค่ะการที่เจมาที่กองถ่ายกองนี้ก็เพราะว่าเจนั้นต้องการจะมาดูเบื้องหลังบรรยากาศหวานซึ้งแล้วก็เก็บภาพเหล่านั้นมาฝากคุณผู้ชม ซึ่งฉากที่จะถ่ายทำนี้คือฉากจุ๊บกันอันหวานซึ้งของพระนาง
ให้โอกาสผมนะ พี่ชาย
ลุงค่ะ ไปดีกว่า
แอะ
เอออยู่นะ
เหมือนกันอย่าเพิ่งดู
ไม่ได้พูดเล่นนะปวดจริงๆ ปวดเออ
ปวดเออ
ปล่อยพวกเราไปเถอะค่ะ
มาครับ
ไป
ไป
ไปไหนคะ ไป
ปวดเออ
อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะ กลับมาก่อนค่ะไหนคะบรรยากาศหวานซึ้งของพระนาง ไหนคะความฟินที่เจรอคอย ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลยจริงๆค่ะคุณผู้ชม
กลับมาได้หรือเปล่า